ค่าพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมนะถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะหรือว่าผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะแล้วผู้ที่มีดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุนด้วยนะคะ ทีนี้ชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงปีนี้เต็มๆนะไปอีก1ปีนะคะ ดาวเสาร์จะมาเล็งลัคนาของคุณนะคะคนที่คบตั้งแต่2ปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีการทดสอบว่าถ้าเป็นคู่แท้กันเนี่ยนะคะก็จะผ่านพ้นในช่วงที่ดาวเสาร์เข้ามาในเรือนที่7ของคุณได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กันนะคะมีโอกาสสูงมากนะคะที่จะเลิกกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วงนี้ไปอีก1ปีเต็มๆด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาทันทีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเลิกกันทะเลาะกันก็จะกลับมาคืนดีกันในทันทีเหมือนกันนะคะถ้าเป็นคู่แท้นะคะ คุณอาจจะมีแรงกดดันจากภายนอกนะคะหรือว่า แรงกดดันจากตัวคนรักของคุณเองนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับถูกกดดันถูกบีบคั้น นะคะเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์นะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเป็นดาวกรรมเก่า ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหนักใจนะคะทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็คือว่าจะเลือกมากละทีนี้นะคะจะมองหาแต่ความมั่นคงในเรื่องของความรักแล้วนะคะจะไม่คบเล่นๆไม่สนุกไปวันๆแล้วนะคะ แต่หลังจากเดือนกันยายนไปกันยายนนี้นะคะคุณจะพบอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ นะถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะก็คือจะเป็นความรักแบบ คู่กรรมนะคู่กรรมเก่านะคะเพราะว่ามันมีอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยนะคะคือไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวยแต่จะเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณในหลายๆเรื่องนะคะเข้ามาสอนอะไรบางอย่างนะในชีวิตคุณ คนที่เกิดต้นเดือนมิถุนายนนะคะจะได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะหรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณเพราะว่าคนรักนะคะหรือว่าจะมีคนรักเข้ามาเป็นในลักษณะที่เหมือนแบบเข้ามาแบบ ขี้หึงขี้หวงหรือเข้ามาเหมือนกดดันอะไรบางอย่างคุณนะเหมือนกับเข้ามาในลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดอะไรสักอย่างเหมือนในลักษณะของดาวเสาร์อะนะคะ กันยาปีนี้ นะคะจะมีฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงในเรือนที่5ก็คือเรือนความรักของคุณนะคะ คนที่โสดคุณจะพบรักนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะคนที่จะเข้ามาในช่วงกันยายนในช่วงฟูลมูนนี้นะอาจจะมีอิทธิพลไปอีก2เดือนนะหรืออีก1ปีก็แล้วแต่ว่าองศาของดวงดาวนะคะ คนที่เข้ามาหลังจากวันที่16กันยานี้นะคะจะเป็นคู่แท้จะเป็นเนื้อคู่นะคะแต่ว่า คือจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเป็นระยะเวลาพอสมควรแหละนะคะ ก็แต่ว่าจะเป็นในลักษณะเขาเรียกว่า แล้วแต่ว่าบุญแล้วแต่ว่ากรรมที่คุณสร้างมานะคะ เพราะมันเป็นดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์เขาจะมาให้คุณหรือเขาจะมาเอาคืน อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ change อันนี้เขาเรียกว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะเขาบอกว่าอย่ากลัวนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทุกครั้งที่มาการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ โอ้ยไพ่ใบแรกคุณได้ The Devil อันนี้หมายถึงว่าคุณมีการติดอยู่กับพันธนาการอะไรบางอย่าง พันธนาการอะไรเนี่ย อาจจะเป็นความทุกข์ในเรื่องของความรัก หรือว่าคุณรู้สึกว่าความรักมัน นำมาซึ่งเขาเรียกว่าการไม่ขยับเขยื้อนไปไหน รู้สึกว่ามันไม่เดินหน้านะคะ มันหยุดอยู่กับที่ หรือคุณรู้สึกว่ามันเหงา มันเปล่าเปลี่ยว มันอาจจะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยนะคะ เหมือนกับว่า คู่ของคุณเขาแบบ เขาเข้มงวด เขาขี้หึง เขาไม่เข้าใจ เขารู้สึกว่าเขาชอบแต่ สร้างปัญหาที่มันเหมือนกับไม่ไว้ใจคุณ อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยคุณรู้สึกบางครั้งเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวแม้กระทั่งอยู่รายล้อมไปด้วยคนรักนะของคุณนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ แต่ว่า บางคนนะคะก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของเขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีเขาเรียกว่า มีคนเข้ามาให้คุณเลือก เพราะมีเขาเรียกว่าโอกาสสูงนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนหลังวันที่ 16 กันยายนไปแล้ว หลังฟูลมูน มีโอกาสสูงสำหรับคุณจะพบรักใหม่ อาจจะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะต้องระวัง นะคะ เพราะว่า ฟูลมูนนี้เข้ามาอยู่ในเรือนความรัก ไม่ใช่อยู่ในเรือนคู่ครอง เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคนรักจะแปลว่าคู่ครองของคุณ คนรักก็คือคนรัก เข้ามาทำให้คุณรักเขา นะคะ เกิดได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ในช่วง เนี่ยครึ่งปีหลังนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุน นะเนี่ยจะมีคนเข้ามา มอบรักให้คุณ อันนี้คุณได้หนึ่งถ้วยอีกไพ่สรุป ก็หมายความว่ามีโอกาสสูงนะคะ ที่คุณจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ ในช่วงเดือนตั้งแต่กันยายนนี้ไปเลย ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้ไปเลยนะคะ จะมีเนี่ยคนมามอบรัก มีแต่คนพยายามที่จะมา เอาความรักมาให้คุณอะไรจะดีขนาดนี้นะคะ มานำเสนออะไรดีๆ มีข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในใจลึกๆคุณก็ยังเหมือนกับคุณต้องการความมั่นคง คุณยังต้องการความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความมั่นคงนะคะ คุณอยากจะแต่งงาน คุณอยากจะมีคู่ แต่สำหรับคนที่ ช่วงนี้มันยังไม่เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการที่คุณจะเริ่มสร้างครอบครัว เพราะว่ามันดาวเสาร์ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถสร้างครอบครัวได้ในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะเป็นความรักที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนะ เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าให้ในเรื่องของความมั่นคงด้วย แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวนะ มันไม่ใช่ความรักแบบ ชุ่มชื่นแบบหัวใจแบบหนุ่มสาวแบบนั้นน่ะนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่คุณแต่งด้วยความไม่เต็มใจ หรือว่าเป็นความรักที่คุณจะต้องแต่งงาน เพราะว่าคุณต้องการความมั่นคงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ความสุขทางจิตใจของคุณอะไรแบบนี้สำหรับคนที่เคยเจอกันมาแล้วเมื่อ2ปีก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทดสอบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านช่วงปีนี้ไปได้แสดงว่าคนคนนี้แหละนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณ คุณอาจจะได้มีการผจญภัย มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มากกว่าหนึ่งนะคะ คุณอาจจะต้องมีการสับเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนสับรางนะ ช่วงเวลาที่คุณจะต้องอาจจะต้องสับรางในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่โดนจับได้นะคะ ปลอดภัย อันนี้เป็นไพ่สามคทาสำหรับคนที่รอคอยนะ คนรักนะคะ คนรักเก่า หรือว่ารอคอย ความรัก ความรักหรือว่าคนรักเก่านะ มีโอกาสสูงนะคะ ที่คุณจะได้กลับมาเจอกันนะคะ มีโอกาสสูงมากๆ รอให้หลังช่วงวันที่ 16 กันยายนนี้ไป รอให้ฟูลมูนนะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เขาเรียกว่า มีพระจันทร์เต็มดวง Lunar Eclipse นะ มีคนถามว่า Lunar Eclipse คืออะไร คือพระจันทร์เต็มดวง แต่ถูกบดบังด้วยเงาของโลกนะคะ คุณจะเห็นว่าพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงแต่มีเงาดำนะคะ คาบอยู่ที่ดวงจันทร์ก็สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ วันที่ 16 นี้ ทีนี้เขามาเกิดอยู่ในเรือนความรักของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ เป็นต้นไป 16 กันยายนนะคะ คนที่เข้ามาหลังจากนี้ก็คือเข้ามาในอิทธิพลของรอบใหม่ของดวงจันทร์ นะ ก็จะอยู่เขาเรียกว่าจะอยู่ในชีวิตคุณไปอีกระยะเวลายาวนานหรืออาจจะตลอดไปนะคะ เพราะว่าเป็นรอบใหม่ของในเรื่องของความรัก คนที่พลาดหวัง คนที่เสียใจ คนที่ติดพันธนาการต่างๆนะคะ ถ้าคุณหลุดพ้นออกมาแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะพบรักใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นรัก ที่อาจจะให้ความมั่นคงของคุณไปในระยะเวลาอันยาวนานนะคะ เพราะว่ามีอิทธิพลของดาวเสาร์นะ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีคือ หมายความว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ย ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ที่เขาเรียกว่าให้ความทุกข์ ให้ความโดดเดี่ยวนะคะ เขาเรียกว่าให้ความกดดันหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าเขาให้ความมั่นคง ข้อดีของเขาคือเขาค่อยๆไป เขาจะค่อยๆพัฒนาความรักของคุณไป แต่ว่าเขาจะให้ความมั่นคง คุณจะไม่ได้รู้สึกหวือหวาหรือว่าโอ๊ย in love แบบบ้าคลั่งอะไรอย่างนั้น มันจะไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหา เขาก็จะมาทำลายมันหมดนะ ไปซะนะคะ ไม่ใช่คู่กัน นะคะ แล้วคุณก็จะต้องเขาเรียกว่าปล่อยวาง แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆ เพราะดาวเสาร์เป็นดาว เขาเรียกว่าดาวเคราะห์กรรมเก่าอะนะคะ อันนี้เป็นไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ Oracle เขาบอกว่าคุณจะได้ความรักใหม่ New Love นะนี่ก็เป็นความรักใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า it is safe for you to love โอเคละ ปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นะ คุณสามารถรักได้เต็มหัวใจอีกครั้งหนึ่ง นะคะ make the effort พยายามนะคะ พยายาม คืออย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ หรือหมายความว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีรู้สึกว่าคุณจะเหงาโดดเดี่ยวเป็นเปล่าเปลี่ยวเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าคุณมีคนรักอยู่แล้ว หรือคุณมีคนรักเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ว่าก็ทำใจให้สบายเพราะว่ามันเป็นแค่อิทธิพลของดวงดาวที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณ นะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ ชาวราศีเมถุนสำหรับครึ่งปีหลังนี้